มาถามนิดนึงเมื่อวานที่เราให้สัมภาษณ์ไป โอ้กระแสกระหึ่มโซเชียลเลยฮะ
เรื่องความรู้ใจ
<laughs> ใช
ไม่ได้เป็นใจ่แล้ว
อะไรนะครับ ไปตามขุดเหรอ ตามขุดว่าเจออะไรเจออะไรบ้างหรือเปล่า
มีหลาย
แต่กุตะกักแล้วเนี่ย
มีหลายสายมากหลาย way มากครับ
<laughs> หลายเวเหรอ
พูดถึงกระแสหลังจากที่เราเปิดตัวเมื่อวานได้เห็นไหมกระแส
ไม่ได้เช็คเลย ก็รู้ว่าอาจจะต้องมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็เลยปิดโซเชียล <laughs> ระเบิดตัวเอง
คือเตรี ยมมือ คือเตรียมมือไว้รับเตรียมรับมือไว้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมี
เตรียมรับมือไว้อยู่แล้ว ก็คิดว่าคงมีหลาย ๆ เสียงเกิดขึ้นมาครับผม แต่ว่าเอาจริงๆยังไม่ได้เช็ค feedback เลย
แต่เราเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนไหมเพราะอย่างบางคนมันก็จะออกมาบอกว่า
ก็เลยแบบไม่รู้
อะไรอย่างนี้แบบ
เขาก็ห่วงเรา
ห่วงเรา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
อ๋ออันนี้หมายถึงแฟนๆใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ ผมว่าก็ที่สัมภาษณ์ไปก็ พูดว่ายังไงดี ก็เล่าได้เท่าที่ได้ แล้วก็ต่อไปคิดยังไงบ้างก็อาจจะต้องรอดูไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปการแบบการออกมาพูดว่าเป็นแฟนกับใครอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนไง เราก็ให้เกียรติเขาว่าถ้าเขายังไม่พร้อมก็ต้องรอเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็มีคนไปตามสืบไปโคนันกันใหญ่เลยฮะ
เหรอ
ใคร
ว่าคนไหนอะไรยังไง
ก็เป็นงานบริหารสมองไงก็ดีเหมือนกัน <laughs>
อย่างเมื่อวานพอเราพูดไปมันได้แบบปลดล็อกความรู้สึกไหมแบบเออเราได้พูดเรื่อง
ได้บอกแล้วอะไร
อ๋อของผมเหรอครับก็รู้สึกว่า ได้ตอบคำถามของใครหลายๆคนในส่วนหนึ่งแล้วกันครับผมแล้วก็ไอ้เรื่องที่ต้องแบบต้องออกมาระบุอะไรเลยก็อย่างที่บอกไปก็ต้องรอเวลาก่อนครับเพราะว่า
อย่างคุณแม่ก็บอกว่าเหมือนเราไฟเขียวให้เราตัดสินใจ
คุณแม่น่ารักคุณแม่น่ารักเขาก็แบบเขาก็บอกว่าลูกรักใครเขาก็รักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฝ่ายเองอะคะพี่มิวหลังจากที่เราไปสัมภาษณ์ไปแล้วเราได้ไปคุยกับเขาไหมคะว่าแบบ
แล้วอย่างคนที่ห่วง
คุยกับใครครับ ก็เล่าให้ฟังแหละว่าสัมภาษณ์แบบนี้ไปนะโอเคไหมอะไรเงี้ยโอเคโอเคก็เดี๋ยวก็เคยคุยกันว่าไม่แน่ปีหน้าก็อาจคงออกมาบอกแล้วอะไรเงี้ยปีหน้าแบบปลายปีอะไรเงี้ยมั้ง <laughs>
นี่แกฝากปีนี้อยู่นะ
ก็รออีกสักปีหนึ่ง
ปีหน้านี่คือเปิดตัวเลยเหรอฮะ
ก็ไม่แน่ใจครับคือตอนแรกเคยคุยว่าถ้าแต่งงานเมื่อไหร่เราค่อยออกมาบอกอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มอง step แต่งงานเลยเหรอ
ก็คุยกันเรื่องแต่งงานแล้ว
เรามองไกล
มันคุยกันมาเท่าไหร่ทำไม
ผมพูดเยอะไปปะเนี่ย <laughs>
ไม่มิวเราคบกันมานานแค่ไหนเราถึงมอง step แต่งงาน
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่านานเท่าไหร่เดี๋ยวถึงเวลาค่อยเล่า <laughs> เขายังไม่ให้บอกไง
อ่ะแล้วอย่างความรักครั้งนี้เราปรึกษาคุณแม่ยังไงบ้างเขาให้คำแนะนำ
เริ่มลนแล้วเนี่ยเริ่มลนแล้วเนี่ย ไม่ได้ปรึกษาเลยอ่ะ <laughs> คุณแม่ผมรู้สึกว่าคุณแม่เขาก็ให้การตัดสินใจเราเต็มที่ครับผมก็เลยแบบอ่ะมาม้าอยู่ข้างหลังอะไรนะ <laughs> ยังไม่ได้ปรึกษาเลยแต่ก็คิดว่าเขาก็คงรู้อยู่แล้วแหละ
แม่เป็นห่วงไหมคะรักครั้งนี้
แสดงว่า
มาม้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยไหมเนี่ย
คนนี้คนที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจ ยังไงบ้างถึงได้มองถึงอนาคตร่วมกันแล้วอะไร
มั่นใจอะไรบ้างเหรอครับก็รู้สึกส่วนใหญ่ก็เป็นด้านความรู้สึกนี่แหละครับผมก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะไปทำอะไรเขาก็ support เราเต็มที่อะไรเงี้ย
หลายคนก็ยังถามย้ำว่าคนในวงการหรือนอกวงการเห็นเมื่อวานเหมือนเราหัวเราะคลุมเครือกลบเกลื่อน
เลยมาเจอคน
เมื่อวานเราบอกว่านอก
แล้วเราก็หัวเราะกลมเกลื่อน
บางคนก็คิดว่า คนต่างประเทศคนเมืองนอกหรือเปล่า
เออ
<laughs>
คนที่อยู่เมืองนอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อีกไปเป็นเรื่องเป็นราว
คนเดาไปไกล
ถ้าผมพูดเยอะเดี๋ยวพี่ก็ตัด
อื่น
choice กันสิไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอกทีเดียว
แล้วในหรือนอกวงการอ่ะ
ก็ถ้าเขาไม่ได้ทำงานก็น่าจะนอกวงการนะ
ไม่ได้ทำงาน
แสดงว่าเป็นฟรีแลนซ์
ไม่ได้ทำงาน <laughs> ไม่ได้ทำงาน
ทำไมหลักๆอ่ะทำไมหลัก
ไม่ทำงานคืออะไรไม่ทำงานคืออะไร
เออทำไมเลิกลากอะ ก็ไม่ได้ทำงานในวงการก็ต้องเป็นคนนอกวงการหรือเปล่าตอนนี้
แต่เหมือนเขาก็ให้เกียรติเราใช่ไหมเวลาเขาลงรูปเขาก็แท็กหาเรา
เคยทำ
ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแท็กหรือเปล่าก็ไม่รู้
เคยทำในวงการไหมหรือไม่เคยทำเลย
อะไรนะ ไม่บอกแล้วพอแล้วเยอะไปแล้ว
จริงๆมีข้อตกลงกันเรื่องลงรูปหรือการไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะว่าต้องปิดไหมหรือต้องยังไง
ไม่คุยแล้ว
<laughs> อ๋อก็เอาจริงๆเขาค่อนข้างฟรีแล้วครับผมแบบอยากลงก็ลงไม่อยากลงก็ไม่ต้องลง
แต่ก็มีภาพคู่ออกมาให้แฟนๆได้เห็น
มีหรือเปล่าไม่รู้เลยเคยลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มิวอย่างที่มิวบอกว่าปีหน้าคือถ้าเปิดตัวคือจะแต่งงานเลยเหรอหรือว่า
ก็ยังไม่แน่ใจครับผมก็เคยคุยว่า เราจะเปิดก่อนไหมเดี๋ยวเราแต่งงานกันดีอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็คุยว่าเราแต่งงานทีเดียวเลยดีกว่าครับผม
แล้วอย่าง step การแต่งงานเราวางแผนยังไงบ้างตอน
ยังไม่ได้วางเลยตอนเอาจริงๆ
ที่บอกว่าคุยกันแล้วอ่ะ
เอาจริงๆคุยอ่ะคุยมากสุดคือหมอดูถามว่าแต่งงานตอนไหนดี <laughs> หมอดูบอกประมาณ35แล้วกันอะไรเงี้ยแต่งงานแล้วดี
โอเค
อ๋อแต่งงานแล้วดีก็เลยอยากจะแต่งบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ก็เชื่อหมอดูเป็นคนเชื่อโหราศาสตร์ <laughs>
ปีหน้า
ปีหน้า
เปิดตัวปีหน้าเปิดตัว
ปีหน้า แล้วก็แต่งงาน
ปีหน้ายังไม่ 35ปีหน้าเพิ่ง32
โอเค
อ๋อแสดงว่า
เดี๋ยวปีหน้าเปิด
สามารถ
อ๋อหมอดูบอกว่า
ตัวก่อน
แต่งงานแต่ปีหน้าเปิดตัวได้ไง
35
ก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันต้องรอตกลงกันก่อนว่ายังไง
เรารู้
ผมว่าไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่เขาซีเรียสไงอืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> ถามเยอะเลยอ่ะวันเนี้ย
โอเคขุดหลุมมากเลยนะขุดหลุมนะเราอะ